เนี่ยไม่ให้ ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่พอใจทำคลิปออกมาด่านะคะแล้วก็เรียก FC เนี่ยว่าอีขี้ข้าด้วยคุณผู้ชม โดยเมื่อไปสืบมานะคะก็พบว่าเครือข่ายเดียวกันกับกลุ่มนี้ตามแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าไม่ได้มีแค่เธอคุณผู้ชมก็คือมีครอบครัวเธอมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกมารับบริจาคเหมือนกัน รูปร่างอ้วนเหมือนกันมี FC ซื้อที่แล้วก็สร้างบ้านหลังใหญ่ให้ แล้วก็มีเงินให้ใช้ทุกๆเดือน ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้หญิงในคลิปนี้นะส่วนน้องสาวแท้ๆของผู้หญิงในคลิปคุณผู้ชมก็มี FC เหมือนกันนะ FC เนี่ยก็ซื้อบ้านให้สร้างบ้านให้ให้เงินจัดงานแต่งงานด้วย แล้วก็ให้เงินค่าคลอดลูกด้วย แต่ว่าพอพักหลังๆมาคุณผู้ชมก็มาพูดว่า FC เนี่ยโง่เองที่โอนเงินให้ ส่วนกิจวัตรประจำวันของพวกเธอเนี่ยก็คือการสังสรรค์กินเบียร์กันนี่แหละค่ะ และย้อนวีรกรรมคุณผู้ชมเมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วค่ะ สาวลาวท่านนี้กับแม่เนี่ยก็เคยทำคอนเทนต์กันนะคะทะเลาะกันแล้วก็ทะเลาะกันกับแม่ตัวเองเนี่ยแล้วก็ด่ากันประจานกันเพื่อหาเงินที่จะมาสร้างบ้านทำคอนเทนต์แม่ด่าลูกลูกด่าแม่ ซึ่งพอ FC สงสารเนี่ยก็โอนเงินให้ แล้วพอได้เงินมาก็เก็บเงินสร้างบ้านเสร็จแล้วก็คืนดีกับแม่ค่ะ ส่วนผัวแท้ๆนะที่เป็นคนไทยคุณผู้ชมก็คือทำตัวเป็นผู้กำกับคอนเทนต์ค่ะ พูดดีหน้ากล้องแต่ว่าตอบคอมเมนต์แบบหยาบคายมากๆ คอยพูดนั่งเสริมข้างๆนะคะแล้วก็ทยอยลบคลิปที่เมียตัวเองเนี่ยเคยด่าคนนั้นคนนี้ออกไป แต่ว่าดีว่ามีหลายๆช่องเนี่ยได้มีการเก็บหลักฐานนี้ไว้แล้วก็ออกมาแฉในตอนนี้ค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยก็อ้างนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำมาตลอดแต่ว่าก็โดนมาหลายคดีแล้วก็แพ้ทุกศาลคุณผู้ชม โดยพฤติกรรมของสาวลาวท่านนี้เนี่ยเคยมีพฤติกรรมด่าผู้ใหญ่ใจดีที่มาช่วยเรื่องเงินเรื่องทองเธอเนี่ยด่าแบบหยาบคายสุดๆ และคำพูดที่ติดปากของสองผัวเมียเนี่ยก็คือว่าเขาจะชอบพูดว่าคนอื่นเนี่ยมาด่าเขาก่อนเขาก็เลยต้องออกมาด่าคืน แล้วก็2ก็คือว่าจะบอกว่ามีคนเนี่ยมาด่าลูกตัวเองก็เลยต้องออกมาด่าคืนเพื่อเป็นการปกป้องลูกทั้งๆที่มันไม่มีใครเนี่ยเข้ามาด่าเด็กเลย แต่ว่าเขาเนี่ยแค่พวก FC คุณผู้ชมก็แค่เข้ามาเตือนบอกว่าให้พาลูกเนี่ยไปหาหมอหน่อยเพราะว่าลูกเนี่ยเหมือนว่าจะพูดช้าไม่เข้าใจการสื่อสารชอบเดินวนๆและหนังตาข้างหนึ่งเนี่ยก็ตกจนเกือบปิดคุณผู้ชม ซึ่งพอเขาเนี่ยมี FC เข้ามาเตือนบอกว่าเอ้ยให้พาลูกไปหาหมอหน่อย ทางสาวลาวท่านนี้เนี่ยก็จะบอกว่ารอให้ลูกเป็นบ้าก่อนค่อยพาไปหาหมอค่ะ แล้วก็จะมีการออกมาด่าถึงโคตรเหง้าของ FC ทั้งหลายด้วยคุณผู้ชม ซึ่งเธอเนี่ยก็จะอ้างทุกครั้งเลยนะคะว่าเธอเนี่ยมีผัวเป็นคนไทยมีลูกกับผัวคน